រដ្ឋាភិបាលកាណាដាតាមរយៈគេហទំព័រផ្លូវការរបស់ខ្លួនបានព្រមាន
เกิดเป็นเขมรนี่ทำไมมันมีแต่เรื่องที่ทำให้ช้ำชอกทุกวันอย่างนี้ล่ะครับเนี่ยล่าสุดรัฐบาลแคนาดาได้ออกมาประกาศเตือนประชาชนแคนาดาทุกคนว่าอย่าเดินทางไปที่กัมพูชาเพราะที่นั่นแม่งโจรเยอะจริงถ้าหากไประวังของจะหายแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนางหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเซ็งแซ่กันอยู่เลยนะครับต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับว่าในช่วงช่วงนี้เนี่ยที่ประเทศกัมพูชามันมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นหลายต่อหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าสองวันที่ผ่านมามันมีฝรั่งคนหนึ่งที่เป็นฝรั่งสายท่องเที่ยวที่เขามีชื่อว่าคริส แกไปโดนวิ่งราวที่กัมพูชานะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยแกก็ออกมาสวดยับเลยนะว่าที่กัมพูชาเนี่ยมันมีคนเตือนแกหลายคนแล้วว่าอย่าไปโจรเยอะแก๊งอาชญากรก็เยอะ เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนแต่ด้วยการที่คริสเนี่ยแกเป็นนักท่องเที่ยวสายโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวแกก็เลยยังคงเดินทางไปที่กัมพูชาแล้วก็โปรโมทสถานที่รวมถึงอาหารของกัมพูชาแบบฉ่ำๆแต่เรื่องที่ว่ากัมพูชามีโจรเยอะแกก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแกจนกระทั่งแกเนี่ยโดนโจรวิ่งราวซะเองแกก็เลยออกมาโจกยับเลยนะครับว่าเออมันก็จริงอย่างที่หลายๆคนบอกนั่นแหละอย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายโจรก็โดนตำรวจเขมรตามจับแล้วก็คืนสิ่งของพาสปงพาสปอร์ตคืนเงินคริสเนี่ยแกก็เลยไม่ถือสาเอาความนะครับเพียงแต่มันก็มีคนเขมรหลายต่อหลายคนได้ตั้งคำถามเอาไว้นะครับว่าถ้าเป็นอีกมุมหนึ่งถ้าตำรวจไม่สามารถจับโจรได้ไม่รู้ว่ากัมพูชาจะเละตุ้มเป๊ะขนาดไหนเพราะฝรั่งคนนี้ถือเป็นคนดังในโลกโซเชียลพอสมควรถ้าเขาเอาเรื่องนี้ไปเป่าประกาศให้กับชาวโลกได้รู้เนี่ยรับรองว่าต่างชาติจะมองกัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่ดีไปในทันที เพียงแต่ทว่าล่าสุดพวกเขาก็คงจะต้องช้ำชอกกันไปตามๆกันเพราะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆเมื่อวานทางรัฐบาลแคนาดาก็ได้มีการประกาศจากทางเว็บไซต์ที่เป็น Official ของรัฐบาลเตือนประชาชนคนแคนาดาทุกๆคนว่าถ้าหากคิดจะไปเที่ยวที่ใดก็ตามอย่าคิดที่จะเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชาเพราะที่นั่นเนี่ยมันเป็นประเทศที่มีแต่แก๊งอาชญากรมีแต่ความรุนแรง มีการปล้นทรัพย์สินบุคคลของนักท่องเที่ยวมีการใช้ความรุนแรงข่มขู่นักท่องเที่ยวรวมถึงมีการหลอกลวงนักท่องเที่ยวอยู่เป็นประจำซึ่งการหลอกลวงก็จะมีหลายรูปแบบบางคนก็จะเข้ามาหลอกเอาเงินหรือบางคนก็จะหลอกให้ซื้อของนู่นนี่นั่นหรือบางคนหนักไปกว่านั้นคืออาจจะหลอกให้ไปทำงานแต่สุดท้ายก็ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รัฐบาลแคนาดาก็มีการออกมาป่าวประกาศเอาไว้แบบนี้ แน่นอนหลังจากที่คนเขมรเขาได้ทราบข่าวนี้นะครับโอ้โหพวกเขาก็ชักดิ้นชักงอออกมาดิ้นกันพล่านในทันทีอย่างแรกคือพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลแคนาดาจะต้องให้ร้ายประเทศกัมพูชาแบบนี้ด้วยทุกประเทศมันก็มีโจรด้วยกันทั้งนั้นแหละทำไมแคนาดาถึงมีอคติกับกัมพูชา ในฐานะพลเมืองของกัมพูชา เราจะขอแบนไม่ขอคบค้าสมาคมกับประเทศแคนาดาอีกต่อไปหรือบางคนก็เข้ามาบอกนะครับว่าเดี๋ยวสักพักรัฐบาลกัมพูชาก็จะออกมาชี้แจงบอกว่าแคนาดานั้นออกข่าวปลอมเชื่อเถอะหรือบางคนก็มีการออกมาบอกนะครับ ว่าทำไมต่างประเทศถึงชอบลงข่าวเสียๆหายๆของกัมพูชาทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็มีเกาหลีใต้มีอินเดียแล้วก็มีอังกฤษแล้วก็มีไทย ซึ่งถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยยังพอเข้าใจได้เพราะพวกเขาชอบสร้างข่าวปลอมให้ร้ายกัมพูชาอยู่เสมอ แต่ทำไมประเทศอื่นๆถึงออกข่าวมาแบบนี้พวกเขามีหลักฐานอะไรถึงได้คิดว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่มีแต่แก๊งอาชญากรก็มีการตั้งคำถามของคนเขมรเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆคือแต่ละคนที่เป็นคนเขมรเนี่ยพวกเขาหัวเสียกันมากๆเกี่ยวกับประเด็นนี้ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์ของคนเขมรแต่ละคนกันหน่อยดีกว่าว่าที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยพวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าทำไมต้องกล่าวหากัมพูชาแบบนั้นทุกประเทศมันก็มีปัญหาเรื่องโจรเรื่องแก๊งอาชญากรกันทั้งนั้นแหละ ออกมาพูดแบบนี้มันเป็นการไม่ให้เกียรติกัมพูชาชัดๆหรือในความเป็นจริงรัฐบาลแคนาดาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังพรรคฝ่ายค้านของเขมรคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทีมรัฐบาลกัมพูชารีบออกมาปฏิเสธว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมให้ไวเลยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วทำไมรัฐบาลแคนาดาถึงไม่เอาเรื่องดีๆของกัมพูชาไปเผยแพร่บ้างทำไมถึงต้องเอาเรื่องโจรไปเผยแพร่ทุกประเทศก็มีโจรกันทั้งนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าต่างประเทศออกข่าวต่างๆนานาว่ากัมพูชาเป็นศูนย์รวมของแก๊งอาชญากรแต่รัฐบาลกัมพูชาดันออกมาป่าวประกาศว่าข่าวนั้นมันเป็นข่าวปลอมสรุปแล้วจะให้เชื่อข่าวในประเทศหรือนอกประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแบบนี้มันไม่แฟร์เลยอะไรอะไรก็กัมพูชาทำไมต่างชาติถึงชอบเผยแพร่สิ่งไม่ดีในประเทศกัมพูชาทำไมถึงไม่เผยแพร่สิ่งไม่ดีของประเทศไทยหรือประเทศเวียดนามบ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลเขมรควรที่จะจริงจังกับการจัดการพวกแก๊งมิจฉาชีพได้แล้วเอาเวลาไปปฏิเสธว่ามันเป็นข่าวปลอมเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามน่าจะดีกว่าไหม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมแคนาดาถึงได้รายงานข่าวออกมาแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ฮุนเซนมักอวดต่างชาติว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศที่สงบสุขแต่ต่างชาติมักจะเตือนประชาชนของเขาเองว่าห้ามมาเที่ยวที่กัมพูชาก็คิดเอาเองแล้วกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนพวกนี้มีอคติต่อประเทศเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศกัมพูชามีอะไรดีมากกว่าที่พวกคุณคิด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรที่จะมีการส่งจดหมายไปตักเตือนว่าสิ่งที่แคนาดาเผยแพร่ข่าวออกมามันไม่เป็นความจริงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกประเทศก็มีโจรไม่ใช่เฉพาะแค่กัมพูชา โดยเฉพาะประเทศในโซนอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชื่อเสียงของประเทศกัมพูชากำลังเละเป็นขี้ ญี่ปุ่นก็ออกข่าว ไทยก็ออกข่าว เวียดนาม จีน ไต้หวัน เกาหลี แล้วตอนนี้เป็นแคนาดาที่รายงานข่าวเหมือนกันหมด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคิดอีกมุมหนึ่งการที่เขาเตือนมันก็เป็นหน้าที่ของเขา แต่หน้าที่ของเราคือการแสดงให้ต่างชาติได้เห็นว่ามันไม่เป็นเช่นนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมแคนาดาถึงกล่าวหาประเทศของฉัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลแคนาดาเคยส่งตัวแทนมาเที่ยวที่กัมพูชาบ้างหรือเปล่า หรือคุณไปฟังใครเขามาอีกที คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่น่าเชื่อว่ากัมพูชาจะอยู่ในจุดที่หลายๆประเทศต้องออกมาเตือนประชาชนของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเอาเวลาไปพัฒนาประเทศเถอะแคนาดาไม่ต้องมายุ่งกับกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากัมพูชามีข้อดีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมคุณถึงไม่เห็นกันบ้างทำไมถึงชอบออกข่าวให้เรานั้นขายหน้า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่มีการรายงานข่าวอะไรออกมาเลยมีระเบิดตูมตามที่จังหวัดในภาคใต้ ทำไมต่างประเทศถึงไม่เตือนประชาชนของพวกเขา ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับฟังคอมเมนต์ของคนเขมรแล้วก็อยากจะเอาเท้าเนี่ยขึ้นมาเกาที่ศีรษะเสียเหลือเกินงงมากรัฐบาลแคนาดาเขาเตือนประชาชนเขาว่าอย่าไปเที่ยวที่กัมพูชาคนกัมพูชานั้นบอกว่าทำไมถึงไม่เอาข่าวแย่ๆของประเทศไทยมาแฉบ้างก็งงๆกับความคิดของคนเขมรเขาเหมือนกันนะอยู่ดีๆจะเอาไทยไปเอี่ยวกับเรื่องนี้ซะอย่างนั้นจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันแก้ง่ายมากๆนะครับก็แค่ยอมรับความจริงซะมันก็จบถ้ากัมพูชาเป็นประเทศที่ต่างชาติเขามองว่าเป็นประเทศที่มีแต่โจรก็พยายามตามจับโจรให้มันหมดกวาดล้างให้มันเหี้ยนเตียนมันก็แค่นั้นจะออกมาบอกว่ามันเป็นข่าวปลอมมาบอกว่าต่างชาติมีอคติกับกัมพูชาคือต่างชาติเขาจะมีอคติกับกัมพูชาทำไมครับเนี่ยกัมพูชาไม่ได้เป็นประเทศมหาอำนาจอะไรเลยนะครับเป็นประเทศที่เล็กมากๆแล้วที่เขาเตือนเนี่ยเขาเป็นห่วงประชาชนเขาไม่อยากจะให้มาโดนหลอกที่กัมพูชาไม่อยากให้มาเจอโจรขโมยที่กัมพูชาโอ้ปวดเหตุเหลือเกินกับคอมเมนต์ของคนเขมร แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบกันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ